ถ้าพูดถึงเพลงที่เกี่ยวกับความสยองขวัญ หลายๆคนอาจจะนึกถึงเพลงเพลงหนึ่ง เรื่องราวในวันนี้นี่แหละครับเป็นเรื่องราวที่ผู้ฟังทางบ้านครับเขาได้เขียนเพลงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญที่เขาเคยได้อ่าน และรู้ไหมครับกลายเป็นว่า เพลงเพลงนั้น มันดันกลายเป็นเพลงที่มีอาถรรพ์ เดี๋ยววันนี้หลอนตามสั่งจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่งอยู่กับผมครับ 1 nuenglc วันนี้นี่แหละครับมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าทุกคนได้รับฟังกัน คือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องเพลงที่เป็นเพลงที่เกี่ยวกับความสยองขวัญ การไปเจอผี หรือประสบการณ์สยองขวัญอะไรต่างๆที่นำมาถ่ายทอดเป็นบทเพลงเนี่ยครับ ผมเชื่อว่า คนที่อายุประมาณสักรุ่นผมเนี่ยสักประมาณ30กว่าๆเนี่ยอาจจะนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งที่ชื่อว่าเพลง704ของดาจิมใช่ไหมครับ ที่ตัวของศิลปินท่านนี้เนี่ยได้ไปเจอผีที่โรงแรมแห่งหนึ่งมาแล้วก็นำมาแต่งเป็นเพลง ซึ่งถามว่าในสมัยนั้นนะครับตอนที่704ออกมาใหม่ๆเนี่ย เพลงนี้ครับเป็นเพลงที่น่ากลัวนะครับผมฟังแล้วผมก็รู้สึกขนลุกมากๆใครจะไปคิดล่ะครับว่า ศิลปินจะสามารถเอาเรื่องผีเนี่ยไปทำเป็นบทเพลงได้ เช่นเดียวกับเรื่องราวของผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ครับ คือผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ครับเขาได้แต่งเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมา โดยเอาเรื่องสยองขวัญนี่แหละครับที่เกี่ยวข้องกับการไปเจอผีอะไรต่างๆเนี่ย นำมาเขียนเป็นเพลง พอหลังจากที่แต่งเสร็จทำดนตรีทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพลงนี้เนี่ยถูกอัปโหลดขึ้น แล้วเขาได้ส่งเพลงนี้ครับไปให้เพื่อนๆเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนได้ฟังกัน ซึ่งกลายเป็นว่า คนที่ได้ฟังเพลงนี้ กลับได้เจอกับเรื่องสยองขวัญกันทุกคน คือเพื่อนนะครับ ได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆหลังจากที่ได้ฟังเพลงเพลงนี้ ผมเนี่ยคิดหนักอยู่เหมือนกันนะครับที่จะเล่าให้ฟังเพราะเนื่องจากว่า ถ้าเล่าไปอย่างเดียวแล้วเนี่ย ไม่ได้เปิดเพลงให้ทุกคนได้รับฟังเนี่ย ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่อินเดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่าเพลงนี้เนี่ย น่ากลัวอย่างไง อยากลองฟังกันไหมครับอยากลองฟังกันตั้งแต่ต้นคลิป แล้วก็ฟังเพลงนี้ครับสักนิดหนึ่ง ก่อนที่ผมจะเล่าให้ฟังว่า ที่มาของเพลงเพลงนี้ ต้นเหตุ สาเหตุการแต่งเพลงนี้อะไรต่างๆรวมไปถึงความสยองขวัญหลังจากที่เพื่อนของผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ครับเขาเจอกันเนี่ยเขาเจออะไรกันบ้าง ยังไงแล้วนะครับเรื่องในวันนี้เนี่ย ก่อนจะเข้าไปรับฟังกันนะครับ จะต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ โดยเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง ผมขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าคุณนบก็แล้วกันนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นมาได้ไม่นานครับ ตัวคุณนบเองเนี่ยเขามีงานอดิเรกเป็นนักแต่งเพลงครับ หลังจากที่เขาได้แต่งเพลงเพลงหนึ่ง ซึ่งก็คือเพลงเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ชื่อเพลงว่า ใครในห้อง เพลงนี้ครับถูกแต่งขึ้นแล้วก็ได้ส่งให้กับเพื่อนๆได้ฟัง แต่หลังจากที่ทุกคนได้ฟังเพลงนี้ครับ ทุกคนกลับได้เจอกับเรื่องสยองขวัญ ที่แม้แต่ตัวเขาเองครับยังหาคำตอบไม่ได้เลยว่า ความจริงแล้วเนี่ยมันมาจากเพลง หรือมันมาจากอะไรกันแน่ เรื่องนี้ครับมันเริ่มขึ้นจากวันหนึ่ง ตัวเขาเนี่ยแหละครับเกิดอยากอารมณ์ที่จะแต่งเพลงเพลงหนึ่งที่มีความน่ากลัว แล้วก็มีความสยองขวัญขึ้นมาสักหนึ่งเพลง เลยไปนั่งหาแรงบันดาลใจครับ เข้าไปนั่งอ่านเรื่องสยองขวัญ เข้าไปหาเรื่องสยองขวัญได้ฟัง เขาทั้งนั่งฟังทั้งนั่งอ่านอยู่หลายเรื่องครับ จนกระทั่ง ได้ไปถูกใจเรื่องผีเรื่องหนึ่ง คือเรื่องนี้ครับแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องผีที่ไม่ได้ยาวมาก เป็นเรื่องผีที่เขาได้อ่าน แล้วเขารู้สึกขนลุก มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในห้องห้องหนึ่งครับ ในเนื้อหาที่เขาได้อ่านในวันนั้นนะครับ มันเกิดขึ้นประมาณว่า ในห้องนอนนี้ครับ มีลูกกับพ่อนอนอยู่ด้วยกัน ลูกนี่แหละครับ ปลุกพ่อในกลางดึกว่า พ่อครับ พ่อ มีคนอยู่ใต้เตียง ตัวผู้เป็นพ่อเองนี่แหละครับ ก็เลยก้มลงมาดูที่ใต้เตียง จังหวะที่พ่อเนี่ยก้มลงไปดูใต้เตียงครับ เขาเจอเด็กคนหนึ่ง หน้าตาเหมือนกับลูกเขาเลย คือเขาได้เห็นลูกเขาอีกคนหนึ่งครับ ซ่อนอยู่ใต้เตียงแล้วก็พูดกับเขาว่า พ่อครับ ผมกลัว มีคนอยู่บนเตียง พ่อเนี่ยเงยหน้าขึ้นมาบนเตียงอีกครั้ง ก่อนที่จะเจอลูกตัวเองนี่แหละครับอยู่บนเตียง แล้วลูกที่อยู่บนเตียงก็พูดว่า พ่อครับมีคนอยู่ใต้เตียง ความสับสนเนี่ยครับผู้เป็นพ่อเนี่ยวิ่งหนีออกมาจากบ้าน แล้วก็นึกขึ้นได้ครับว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีลูก จากนั้นนะครับชายคนนี้เนี่ยก็วิ่งไปหาเมียตัวเองครับ แล้วก็เล่าทุกอย่างนี่แหละครับให้กับภรรยาตัวเองได้ฟัง ซึ่งเรื่องราวนี่แหละครับที่ตัวคุณนพเนี่ยได้อ่านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสั้นประมาณนี้ครับ ส่วนรายละเอียดในต่างๆเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นอะไรแบบไหนยังไง จากนั้นนะครับคุณนพเนี่ย แกก็เลยเอาเรื่องราวเรื่องนี้ครับที่แกได้อ่านมาเนี่ยลองเอามาแต่งเป็นเนื้อร้อง ซึ่งในจังหวะที่เขาอยู่คนเดียวครับเขาก็แต่งเพลงไปในห้องเงียบๆเปิดไฟเพียงแค่ดวงเดียวครับในการแต่ง พอหลังจากที่แต่งเนื้อร้องเสร็จเนี่ย เขาก็เริ่มทำดนตรีครับ ในระหว่างที่กำลังทำเพลงอยู่เนี่ยครับ เขาก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มขนลุกครับเป็นระยะระยะ คือทำไปก็ขนลุกไป จนกระทั่งเพลงนี้ครับ ถูกทำเสร็จ ในขณะที่ตัวเองนี่แหละครับ กดฟังตั้งแต่ต้น ซึ่งในตอนต้นของเพลงเนี่ยครับดนตรีเนี่ยจะค่อนข้างน่ากลัว ดนตรีค่อยๆไหลไปตึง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  จนกระทั่งเข้าสู่ในช่วงของเสียงเนื้อร้อง หางตาของเขาครับ ดันเหลือบไปเห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงมุมห้องของเขา จังหวะนั้นเขาก็รีบหันไปครับ เพลงก็ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนที่หันไปเนี่ยเขาไม่เจอใคร ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะแบบตาฝาดไป ต่อมานี่แหละครับ เขาก็เอาเพลงนี้แหละนั่งฟังจนจบ และในระหว่างการนั่งฟังเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่ามีคนนะครับหรือมีใครบางอย่างเนี่ย แอบมองเขาจากด้านหลังอยู่ตลอดเวลา จนเพลงนี้จบปุ๊บ เขาก็ตัดสินใจเอาเพลงนี้ครับ อัปโหลดขึ้นช่อง YouTube ของตัวเอง พอหลังจากที่อัปโหลดเสร็จนี่แหละครับ ตัวของเขาเนี่ยก็ได้ส่งเพลงนี้ ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับได้ฟังกัน ตอนนั้นเนี่ยก็ส่งให้เพื่อนฟังน่าจะเป็นเวลาสักประมาณเที่ยงคืนนะครับ พอหลังจากที่ส่งเพลงนี้กับเพื่อนๆเสร็จปุ๊บ ตัวของเขาก็เข้านอนครับ เข้านอนไปแบบปกตินี่แหละครับ แต่ก็มีความรู้สึกว่า คืนนี้เนี่ยเป็นคืนที่เขานอนแล้วมีความรู้สึกเหมือนมีใครเนี่ย กำลังจ้องมองมาที่เขาจากมุมห้อง มันเป็นความรู้สึกที่เขารับรู้เหมือนกับตอนที่เปิดเพลงนี้ครับ ฟังครั้งแรก แต่เขาก็พยายามทำเป็นไม่สนใจครับ ก็ลืมลืมเรื่องมันไป เช้ามานี่แหละครับตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็ใช้ชีวิตอะไรกันตามปกติ จนกระทั่งถึงช่วงเวลาสักประมาณบ่ายโมงนี่แหละครับ เพื่อนที่เขาส่งเพลงไปให้ฟังแต่ละคนเนี่ย มันเริ่มส่งข้อความมาหาเขาครับ แต่ละคนเนี่ยส่งข้อความมาบอกเขาประมาณว่า ไอ้นบ เพลงมึงนี่ มีอะไรปะวะ เขาก็เลยถามเพื่อนกลับครับว่า ทำไมวะมีอะไร เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งครับ พิมพ์ตอบกลับมาด้วยข้อความที่ยาวเหยียดเลยครับ มันพิมพ์มาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย หลังจากที่มันฟังเพลงเสร็จ มันก็เข้านอนตามปกติ แต่ช่วงที่กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ย มันได้ยินเสียง เหมือนมีคนนี่แหละครับเดินอยู่รอบๆเตียง ก็เลยลุกขึ้นมาดู ปรากฏว่าตอนที่มันลุกขึ้นมาเนี่ย มันขยับตัวไม่ได้ อาการคล้ายกับคนที่โดนผีอำจนมันเนี่ยต้องสวดมนต์ถึงจะหลุดออกจากอาการนั้นได้ ต่อมาในช่วงกลางดึกเนี่ย มันก็ได้เจอ คือมันบอกว่ามันได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ย ร้องไห้ดังมาจากใต้เตียงของมัน ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่ตัวเพื่อนคนนี้ได้เจอ ตัวของเพื่อนคนนี้ครับ เช่าห้องอยู่ในห้องเช่าแห่งนี้เนี่ยมาเป็นปี ไม่เคยเจอเรื่องสยองขวัญไม่เคยเจอเรื่องอะไรแปลกๆมาก่อน จนกระทั่งได้ฟังเพลงของคุณนพนี่แหละครับที่ส่งไป เขาก็บอกเพื่อนไปประมาณว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรหรอกมึงคิดมากไปเอง มันก็เป็นเพลงธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละ เรื่องผีที่เอามาแต่งเป็นเนื้อร้องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่กูอ่านเจออินเทอร์เน็ต ไม่น่าใช่เรื่องจริงหรอกมั้ง มันไม่น่ามีอะไรหลอนๆหรอก จนกระทั่งเย็นวันนั้นนะครับหลังจากที่เพื่อนคนนี้ส่งข้อความมาในตอนบ่าย ตกเย็นมาครับ มีเพื่อนอีกคนหนึ่งส่งข้อความมาบอกเขา พร้อมกับทักมาด้วยหัวข้อเดียวกันเลยครับว่า หลังจากที่ฟังเพลงเขาไปเนี่ย มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เพื่อนคนนี้ครับที่ส่งเข้ามาเป็นคนที่สองเนี่ยมันก็พูดประมาณว่า มันนอนเปิดเพลงนี้ฟังอยู่บนเตียง ซึ่งพอมันฟังไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ง่วง สุดท้ายมันเผลอหลับ ไอ้ช่วงตอนที่กำลังเคลิ้มใกล้จะหลับเนี่ย มันได้ยินเสียงเหมือนกับผู้หญิง ร้องไห้เบาๆ ทีแรกเนี่ยคิดว่าเป็นเสียงเอฟเฟกต์ที่ใส่เข้าไปในเพลง เลยไม่ได้คิดมากอะไร เพราะว่าเพลงนี้เนี่ย มันเป็นเพลงเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับความสยอง เพื่อนคนนี้ครับคิดว่าคุณนพเนี่ยเอาเสียงเอฟเฟกต์ผู้หญิงร้องไห้ใส่เข้าไปด้วย แต่กลายเป็นว่า ตัวเพื่อนคนนี้ครับ กลับขยับตัวไม่ได้ มันเลยนอนอยู่นิ่งๆสุดท้ายครับตัวมันก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ เช้ามานี่แหละครับ มันมาเปิดเพลงนี้ฟังอีกครั้ง เพราะมันไม่ชัวร์ว่าเพลงที่คุณนพส่งมาเนี่ย มันมีเสียงผู้หญิงร้องไห้จริงไหม พอมันเปิดฟังเท่านั้นแหละครับ ฟังตั้งแต่ต้น จนจบ เพลงนี้เนี่ยไม่ได้ถูกใส่เอฟเฟกต์เสียงผู้หญิงเลยแม้แต่นิดเดียว เปิดฟังอีกครั้ง กลับไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ พอเขาได้รู้เรื่องจากเพื่อนคนที่สองนี่แหละครับ ตัวคุณนพเองเนี่ยก็เหลือเชื่อมาก แล้วก็ขนลุกมากครับในตอนนั้น ไม่รู้ว่านี่มันคือเรื่องบังเอิญหรือเปล่า แต่เพลงของเขาอะครับ ที่ได้ฟังเนี่ย พอเขาฟังตัวเขาเองเนี่ยครับ เขาก็รู้สึกว่า มันก็มีเรื่องแปลกๆนี่แหละครับเกิดขึ้นจริงๆและนี่ครับก็คือเรื่องราวในตอนแรกที่คุณนพอะครับได้ส่งเข้ามาให้ผมได้อ่านก่อนว่า เพื่อนสองคนเนี่ยครับที่ได้ฟังเพลงที่เขาแต่งขึ้นมาเนี่ยแล้วเจอเหตุการณ์สยองขวัญอะไรบ้าง พอคุณนพได้ส่งเรื่องราวของเพื่อนสองคนมานี่แหละครับทีแรกเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะจบแค่นี้ หลังจากนั้นนะครับในระหว่างที่ผมแล้วก็ทีมงานกำลังเรียบเรียงเรื่องราวเรื่องนี้กันอยู่ เพื่อที่จะนำมาถ่ายทอดนี่แหละครับ คุณนพเนี่ยก็ได้ส่งเรื่องอื่นนะครับที่เกี่ยวข้องกับเพลงเพลงนี้เนี่ย เข้ามาให้ได้อ่านอีกรอบหนึ่งครับ คือเขาบอกว่าครั้งนี้นี่แหละครับ เขาไม่ชัวร์ว่า เรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเพลงเพลงนั้นจริงหรือไม่ แต่นี่เขามั่นใจแล้วครับ ว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณนพครับได้ส่งมาอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการอัปเดตให้ฟังครับว่า เมื่อไม่นานมานี้ครับ เขากับเพื่อนอีกประมาณ5คน ได้นัดกันไปเที่ยวที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งครับ เป็นการไปเที่ยวพักผ่อนแบบ2วัน1คืน พักกันที่พูลวิลล่าติดริมแม่น้ำการไปเที่ยวครั้งนี้ครับ บรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความสนุกสนานมาก คือทุกคนก็สังสรรค์กันเฮฮามีความสุข จนกระทั่งถึงเวลาประมาณสัก4 ทุ่มครับ ที่พักเนี่ย เริ่มมีการงดใช้เสียงครับ เขาก็เลยต้องมีการแบบเบาเสียงลำโพงลง กลายเป็นว่าความสนุกครับมันก็ลดลงตาม แล้วด้วยความที่ว่าไม่รู้จะทำอะไรกันต่อ กิจกรรมที่ใช้ความเงียบเบาที่สุด นั่นก็คือ นั่งล้อมวง เล่าเรื่องผีกัน เพื่อนแต่ละคนนะครับก็เริ่มเล่าประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยไปเจอกันมา แต่ละคนก็จะเล่าไปว่าเนี่ยเคยไปเที่ยวที่ตรงนู้นตรงนี้ เจอผีแบบนี้แบบอะไรยังไงนู่นนี่นั่น บางคนก็เล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ตอนเด็กๆเลยครับว่า เคยโดนผีอำชนิดที่เรียกว่าแบบ เห็นเป็นตัวมายืนเหยียบหน้าอกอะไรยังไง เพื่อนแต่ละคนก็เล่าไปครับประสบการณ์ที่ตัวเองเจอกันมา ไม่เจอกับตัวเองก็เล่าเรื่องที่เคยได้ฟังจากคนอื่นมา ซึ่งบรรยากาศในวันนั้นนะครับก็ผัดกันเล่าคนละเรื่องคนละเรื่อง มีน่ากลัวบ้าง ขำอะไรกันบ้างปะปนกันไป จนกระทั่งมาถึงเพื่อนคนสุดท้ายครับ อยู่ดีๆเนี่ยมันก็เปิดประเด็นขึ้นมาเลยครับว่า เขาเนี่ยเคยบอกมันว่า มีเพื่อนที่ฟังเพลงของเขาแล้วเจอผีหลอก มันเนี่ยก็เลยบอกกับเขาว่า ไอ้นบ ไหนๆก็พูดเรื่องผีกันละ มึงเคยทำเพลงผีไม่ใช่เหรอวะ ไหนมึงลองเปิดดิ มึงลองเปิดให้พวกกูฟังดิกูอยากลองฟังว่ะว่าพวกกูจะเจออะไรไหม คำพูดนี้ครับมันเหมือนจะเป็นการท้าทายอะไรบางอย่าง แต่ด้วยความที่ว่าคุณนบอะครับ ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกครับ เขาก็คิดมาเสมอครับว่าเพลงนี้เนี่ย มันก็เป็นเพลงแบบธรรมดาธรรมดาเพลงหนึ่ง ไม่ได้มีถึงเรื่องราวสยองขวัญไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเพลงอาถรรพ์อะไรหรอก ซึ่งกลายเป็นว่า ตัวคุณนบอะครับ เขาก็ได้เปิดเพลงเพลงนี้เนี่ยแหละครับ ให้กับเพื่อนๆทั้ง5คนที่มาด้วยกัน ที่ยังไม่เคยฟังเลยนะครับ ได้ฟังกัน เขาก็เริ่มเข้า YouTube แล้วก็เปิดเพลงนี้ครับให้พวกนั้นได้ฟังกัน ก็นั่งฟังกันตั้งแต่อินโทร เข้าเนื้อร้องนั่งฟังไป จนกระทั่งจบเพลงครับ พอจบเพลงเนี่ย มันก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ พอจบเพลงปุ๊บอะครับมันก็มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ผีที่ไหนมันจะออกมาจากเพลงวะ ตลกวะ จากนั้นนะครับพวกเขาก็เปลี่ยนไปพูดคุยเรื่องอื่นกัน แล้วก็ไม่มีใครสนใจเรื่องนี้เลย จนกระทั่งเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆครับ พากันแยกย้ายกันเข้านอน คืนนั้นเนี่ยเขานอนหลับสนิทครับ ไม่ฝันไม่อะไรทั้งนั้น ซึ่งอาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ด้วย เลยทำให้เขาเนี่ยนอนหลับสบาย เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าของวันถัดมา ซึ่งวันนี้ครับก็จะเป็นวันที่ต้องเดินทางกลับบ้านกันแล้ว เขาก็พบว่าพวกเพื่อนๆนะครับ ตื่นกันมาอยู่ที่ห้องตรงเหมือนกับห้องรับแขกครับตรงโซฟาเนี่ย นั่งพร้อมหน้ากันหมด ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากครับเพราะปกติเนี่ย พวกนี้มันตื่นสายกว่าเขาซะอีก เขาก็ถามเพื่อนนะครับว่าเฮ้ย ตื่นเช้าไว้ทำไมวะเช็คเอาท์เที่ยงไม่ใช่หรอ สิ่งที่ไม่คาดคิดคืออะไรรู้ไหมครับ พวกเพื่อนๆเนี่ยมันตอบกลับมาว่า มึง พวกกูเจอผีหลอกว่ะ เขาเนี่ยครับก็ตกใจ แล้วก็ถามเพื่อนนะครับว่าเฮ้ย เจออะไรยังไงวะไหนมึงเล่าให้ฟังดิ ทีแรกก็คิดว่าเพื่อนที่เจอครับน่าจะเจอแค่ประมาณสักคนสองคนอะไรอย่างนี้ แต่กลายเป็นว่า นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับทั้งหมดที่มายกเว้นตัวคุณนบนะครับ โดนกันหมด มันมีเพื่อนคนหนึ่งครับที่ไม่ได้เจอคือชื่อว่าเจเจไม่ได้เจอ แต่ว่าไอ้เพื่อนที่เจอครับเพื่อนคนแรกนี้เนี่ยชื่อว่าเอแล้วกันนะครับ คือเอเนี่ยมันเล่าให้ฟังว่า พอหลังจากที่แยกย้ายกันเข้านอนนี่แหละครับ คือมันก็หลับไป มันบอกมันโดนเหมือนกับผีอำมันขยับตัวไม่ได้ พยายามจะดิ้นแต่ก็ดิ้นได้แค่แป๊บหนึ่ง แล้วมันก็เหมือนจะได้ยินเสียงคนเดินอยู่ในห้อง มันคิดว่าไอ้บีมครับที่นอนอยู่ข้างๆเตียงเนี่ยลุกไปเข้าห้องน้ำมันก็เลยตะโกนบอกให้เพื่อนช่วยครับบีมบีมช่วยกูหน่อยบีมช่วยกูหน่อย พร้อมกับลืมตาขึ้นมาครับในตอนนั้น แต่ตอนลืมตาขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่มันเห็นเนี่ยกลับไม่ใช่บีม เป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ กำลังยืนก้มหน้าอยู่ตรงปลายเตียง คือมันเห็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็รีบหลับตาแล้วมันก็สวดมนต์นะครับขอให้พ่อแม่เนี่ยช่วยมัน สักพักหนึ่งเริ่มขยับตัวได้ค่อยๆลืมตามา ก็ไม่เจอกับผู้หญิงคนนั้นที่ยืนตรงปลายเตียงแล้ว เพื่อนคนที่สองที่เจอก็คือบีมนี่แหละครับ ที่มันนอนอยู่ห้องเดียวกับเอเลย มันเล่าให้ฟังครับว่ามันเนี่ยนอนตะแคงหันหลังให้กับเอ แล้วก็หันหน้าเข้ากับผนัง ซึ่งระหว่างที่เตียงกับผนังครับ มันจะมีช่องว่างอยู่ช่องนิดนึง ที่เป็นช่องที่แบบคนพอจะเดินผ่านไปได้ครับ คราวนี้นี่แหละครับ บีมเนี่ยมันก็นอนอยู่กำลังสลึมสลือแบบเคลิ้มๆเลยครับ มันมีความรู้สึกเหมือนมีใครเนี่ยมาเดินตรงช่องนั้น สักพักหนึ่งนี่แหละครับก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าที่มันนอน แล้วก็เอามือครับมาลูบไหล่มันช้าๆอยู่ 2-3 ที บีมนะครับ มันก็พอจะเดาสถานการณ์ได้ว่านี่ไม่น่าจะปกติ แต่ว่ามันก็ไม่กล้าลืมตาขึ้นมาดูครับ มันก็พยายามข่มตาให้ตัวเองหลับบีมบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยคือมันกลัวมาก มันรู้เลยครับว่าถ้าเกิดมันลืมตาขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องเจอกับอะไร ส่วนเพื่อนคนที่3ครับ ชื่อว่าต้า ต้าเนี่ยนอนห้องเดียวกับคุณนบเลยครับ ต้าเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่นอนไปได้แป๊บหนึ่ง ตัวของมันเนี่ยก็ปวดฉี่ครับ แล้วก็ลุกไปเข้าห้องน้ำซึ่งห้องที่พวกเขานอนเนี่ยมันมีห้องน้ำในตัวครับ หลังจากที่ต้าเนี่ยเข้าห้องน้ำทำธุระเสร็จ ก็เปิดประตูห้องน้ำออกมาครับ เห็นว่าตัวคุณนบเนี่ยนอนคุมโปง เหมือนกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ในใต้ผ้าห่มนี่แหละครับ ต้าเนี่ยมันก็คิดว่าเขาเนี่ยนอนไม่หลับแล้วก็ตื่นมาเล่นโทรศัพท์ ระหว่างที่มันเดินมาที่เตียงครับ มันก็ตะโกนถามว่านบ ยังไม่นอนเลยเหรอวะ แต่กลายเป็นว่าไม่มีเสียงตอบกลับมาครับ มันก็เลยไม่สนใจ มันก็ห่มผ้านอน แต่หลังจากที่มันหลับไปได้แป๊บหนึ่งครับ มันกลับมีเสียงเนี่ย พูดขึ้นมา เสียงเนี่ยครับที่มันได้ยินเนี่ย คือเป็นเสียงที่ดังมาจากจุดที่มันเห็นว่าตัวเขาครับนอนคุมโปงเล่นโทรศัพท์อยู่ เสียงเนี่ยครับพูดขึ้นมาว่า ฉันหิว ซึ่งมันมั่นใจครับ ว่ามันได้ยินจริงๆแล้วก็ไม่ใช่คนหูฝาดแน่ มันนี่แหละครับก็เลยหันมามองอีกทีนึง จุดที่มันเห็นว่าตัวคุณนบอะครับนอนคุมโปงอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เป็นภาพที่นอนคุมโปงแล้วครับ คือมันเห็นว่าคุณนบเนี่ยนอนอยู่เฉยๆ แต่กลายเป็นว่า ถัดไปเนี่ย มันเห็นเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งหันหลัง คือเห็นเป็นผมอะครับจากด้านหลังเนี่ยอยู่ข้างๆเตียง จังหวะนั้นเนี่ยมันคิดเลยครับว่าสิ่งที่มันได้ยิน น่าจะมาจากผู้หญิงคนที่เห็นอย่างแน่นอน คนต่อมาที่ได้เจอครับ คือเพื่อนชื่อว่าหนุ่ม หนุ่มเนี่ยมันนอนห้องเดียวกับเจครับ มันบอกว่ามันเจอคล้ายๆกับเอนี่แหละครับคือโดนผีอำในตอนช่วงที่แบบเคลิ้มหลับ ตอนแรกเนี่ยมันได้ยินเสียงเป็นร้องไห้ครับเป็นเสียงร้องไห้เนี่ยดังขึ้นมาเบาๆก่อน มันก็นอนฟังครับว่าเสียงใครกันวะ ใช่เพื่อนเราร้องไห้หรือเปล่า แต่คือมันฟังแล้วมันก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เพื่อนอย่างแน่นอน แล้วมันก็ฟังไปแบบโดยที่แยกไม่ออกครับว่านี่คือตัวเองกำลังฝันหรือว่านี่คือเรื่องที่แบบเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าเสียงร้องไห้อะครับมันดังเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมันเริ่มเข้ามาใกล้ครับ หนุ่มเนี่ยเลยตัดสินใจลุกขึ้นมาดู แต่ไอ้จังหวะที่มันจะลุกขึ้นมานี่แหละครับ ปรากฏว่ามันไม่สามารถขยับตัวได้ แขนขาเนี่ยแข็งไปหมดครับ อาการเหมือนโดนผีอำนี่แหละ ระหว่างที่มันกำลังตื่นตกใจนี่แหละครับ ขยับตัวไม่ได้เนี่ย เสียงร้องไห้มันก็ดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆครับ จนหนุ่มเนี่ยรู้สึกว่าเสียงร้องไห้มันดังอยู่ตรงข้างหูมัน ด้วยความตกใจครับตอนนั้นนะครับหนุ่มมันก็ลืมตาขึ้นมา สิ่งที่มันเห็นคืออะไรรู้ไหมครับ มันเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งครับนั่งยองๆอยู่ข้างมัน มันมองไม่ออกเลยครับว่าหน้าตายังไง เพราะผมเนี่ยยาวปิดหน้าปิดตาไปหมด จังหวะนั้นมันรีบหลับตาครับแล้วมันก็ไม่กล้าลืมตาขึ้นมา จนตัวของมันนะครับเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ คือน่าจะเกิดจากอาการแบบช็อกจุดตกใจสุดขีดนะครับ จนหลับไป นี่คือสิ่งที่เพื่อนนะครับที่เจอกันมา แล้วก็มาเล่าให้ฟังกันในตอนเช้า ซึ่งพวกเขานะครับไม่แน่ใจว่าผู้หญิงคนนั้นที่เจอ เป็นผีที่อยู่ในบ้านพัก หรือเป็นผีที่มาจากในเพลงนี้กันแน่ แต่ส่วนมากครับก็คิดว่าคงจะเป็นผีที่อยู่ในบ้านพักแน่นอน พวกเขาก็เลยรีบพากันเช็คเอาท์ครับ แล้วก็เดินทางกลับ ในระหว่างที่ขับรถกลับนี่แหละครับ ไอ้เจเนี่ย เจก็คือเพื่อนที่ไม่ได้โดนผีหลอกครับ มันอยากลองเช็คดูอีกครั้งหนึ่งครับ มันบอกว่า มันเนี่ย เลยเปิดเพลงของเขาเนี่ยฟังบนรถครับ แล้วก็หลับไป ในขณะที่มันหลับไปนี่แหละครับอยู่บนรถเนี่ย มันดันฝันครับ มันฝันว่ามันกำลังเดินทางกลับบ้าน โดยนั่งในรถคันนี้นี่แหละครับ ภาพเนี่ยเหมือนเป็นภาพที่เกิดขึ้นจริงๆนี่แหละครับ โดยในรถเนี่ยก็มีเพื่อนทุกคนเนี่ยอยู่กัน และพวกเขาก็คุยกันถึงเรื่องผีที่เจอตอนที่โดนผีหลอกที่พูลวิลล่า ในฝันนะครับ ต้ามันพูดขึ้นมาว่า ไปหาทำบุญที่วัดก่อนกลับเถอะว่ะ ใจคอไม่ค่อยดีเลย จากนั้นเนี่ยพวกเขาก็พากันขับรถครับ หาวัด แต่ขับอยู่นานก็ไม่เจอวัดสักที ขับไปตามแผนที่ก็ไม่เจอ ระหว่างที่กำลังขับวนหาอยู่วัดนั่นแหละครับ พวกเขาได้ไปเจอกับชาวบ้านกำลังปั่นจักรยานอยู่ข้างทาง เอก็เลยบอกว่าเอ้ยลองถามป้าก็ดูดิ ท่าทางเหมือนคนเป็นคนพื้นที่ หนุ่มครับที่เป็นคนขับรถเนี่ยก็ขับไปเทียบจักรยาน แล้วก็เปิดกระจกครับถามป้า ป้าครับ แถวนี้มีวัดไหมครับแถววัดใกล้ๆก็ได้ครับป้าพวกผมจะไปทำบุญ ป้าที่ขี่จักรยานนะครับ แกหันมาให้แล้วก็ยิ้มกว้าง ก่อนที่แกจะพูดว่า ถ้าจะทำบุญ ทำกับฉันก็ได้ ฉันก็อยากได้บุญเหมือนกันนะ จากนั้นนะครับ มันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็พบว่าสิ่งที่ฝันเมื่อสักครู่เนี่ยครับ คือเหมือนจริงมาก มันก็รีบเล่าให้เขาฟังครับ ตอนนั้นเนี่ยครับตัวคุณนพเนี่ยถึงกับขนลุกเลย เพราะสิ่งที่เพื่อนคนนี้มันเจอครับ คือมันเปิดเพลงเนี่ยฟัง ฟังเสร็จมันก็หลับ หลับปุ๊บมันก็ฝันเหมือนกับเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ตัวเขาเองเนี่ยไม่คิดเลยครับว่ามันจะมาจากเพลง แต่มันก็ดูเหมือนมีเหตุบังเอิญเนี่ยหลายครั้งจนเกินไป หลังจากกลับมาจากทริปเที่ยวกับเพื่อนในครั้งนั้นนะครับ ตัวเขาก็รีบไปทำบุญที่ส่งกุศลให้กับดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ไม่ได้ส่งเพลงเพลงนี้ครับ ให้กับใครได้ฟังอีกเลย คือเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่า อาจจะมีคน เจอ และไม่เจอ ยังไงใครที่ได้ฟังเพลงเมื่อสักครู่จบไป ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพลงคุณนพนะครับไว้ใน description แล้วก็ในคอมเมนต์นะครับ ใครที่อยากลองฟังในก่อนนอน ฟังอะไรสักอย่าง ระหว่างทำอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเจอเนี่ยลองมาบอกผมหน่อยนะครับว่า คุณก็เจอ นอกเหนือจากเพื่อนของคุณนพเองที่เจอกัน ยังไงแล้วนะครับเรื่องราวในวันนี้ ถามว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เปิดเนี่ยผมเจออะไรไหม ผมยังไม่เจอนะครับผมแค่รู้สึกว่า มันขนลุกมากๆนะครับคืออยากจะให้กล้องซูมเข้ามาดูมากเลยครับว่าแขนขนแบบขนลุกมากครับเป็นเพลงที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกขนลุกจริงๆนะครับ ยังไงแล้วก็ถ้าอยากฟังนะครับ ลองฟังเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อย่างที่ผมบอกไป ยังไงก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับ ขออนุญาตรีบปิดคลิปแบบเร็วๆเลยนะครับ ใครที่ได้ฟังคลิปนี้ก่อนนอน ถ้าเจออะไรแปลกๆอย่าตกใจนะครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับสวัสดีครับ